แนะนำการใช้งานหน้า Market Depth ในโปรแกรม Aspen นะครับ หน้านี้ก็ไม่มีอะไรมาก เราสามารถดูข้อมูล Bid Offer ของหุ้นนะครับ ได้มากถึง 10 Symbol พร้อมกันเลยนะครับ จากตรงนี้ แล้วก็แต่ละอันเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวช่อง Bid Offer เนี่ยมันจะมี 5 ช่องใช่ไหมครับ ถ้าเราไปกดที่ตัวเลขด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็น 10 ช่องแล้ว ตรงนี้ก็สามารถลองกดกันได้เลย แต่ละ symbol นะครับก็เปลี่ยนตามใจชอบได้เลย เราอยากจะให้เป็นตัวไหนเนี่ยก็ลองพิมพ์ไปเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งค่านะครับ หน้านี้เราสามารถเช็คข้อมูลหุ้นหลาย ๆ ตัวว่าแต่ละช่อง Bid Offer เนี่ยเป็นยังไงบ้าง สะดวกมากเลยนะครับในหน้าเดียว ส่วนรายการ Symbol เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มาพิมพ์ตั้งค่าเองตรงนี้ อยากจะให้มันอิงตาม watch list ที่เราเคยสร้างเอาไว้ ก็สามารถกดเลือกจากรายการ watch list ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมเคยตั้งตัวนี้เป็น Earth Portfolio มันก็จะเป็นการดึงข้อมูลของหุ้นในพอร์ตเรามานะครับ ตรงนี้ก็สามารถลองดูกันได้เลยว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ